ครับขอเรียนเชิญครับ
เรียนท่านรัฐมนตรีวิวัฒน์ ธำรงนะคะ ท่านอุปทูตแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย ท่านนายกสมาคมการค้าและอุตสาหกรรมไทย ประธานการค้าไทยจีน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ วันนี้ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ได้มาร่วมในงานฉลองครบรอบ 36 ปีของสมาคมการค้าและอุตสาหกรรมไทย รวมถึงพิธีรับมอบตำแหน่งคณะกรรมการสมัยที่ สิบแปด ของสมาคมในวันนี้นะคะ แล้วก็ถือโอกาสแสดงความยินดีกับ อุปนายกทุกท่านที่ได้รับเกียรติบัตรในวันนี้นะคะ แล้วก็รวมถึงการแสดงความยินดีชื่นชมกับคณะกรรมการสมาคมที่ได้รับดำรงตำแหน่งในสมัยที่ สิบแปด ทุกท่านค่ะ และดิฉันก็เชื่อว่าทุกท่าน เป็นผู้ที่มีความรู้แล้วก็ได้ผลักดันทำงานในเรื่องของการสร้าง ในเรื่องของความความการค้าความเจริญต่างๆให้กับสมาคมเป็นอย่างมาก ก็สมควรแล้วที่ได้รับการยกย่องจากทุกฝ่ายได้รับตำแหน่งอันทรงเกียรตินี้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ขอแสดงความยินดีกับคุณสดาวุฒิเตชะอุบลด้วยนะคะ ที่ได้รับการไว้วางใจในการรับการในการดำรงตำแหน่งนายกสมาคมเป็นสมัยที่สองค่ะ แสดงว่าท่านเป็นผู้ที่มีความสามารถแล้วก็ทุ่มเท การทำงานต่างๆ ก็ส่งผลทำให้การดำเนินงานของสมาคมก็เจริญก้าวหน้าเป็นที่ยอมรับทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเช่นเดียวกับที่คุณเกียรติเตชะอุบลคุณพ่อของคุณสดาวุฒิก็ได้รับผลงานที่มีชื่อเสียงและก็สร้างชื่อเสียงให้แก่สมาคมเมื่อครั้งที่ท่านได้ดำรงตำแหน่งนายกสมาคมด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับในเรื่องของความสัมพันธ์ไทยจีนนั้นเราถือว่าไทยจีนไม่ใช่อื่นไกล เราคือพี่น้องกันที่มีความสัมพันธ์มาแต่ยาวนานนะคะ แล้วก็มีความใกล้ชิดในทุกๆมิติ ไม่ว่าจะเป็นมิติทางด้านของเศรษฐกิจ สังคม การเมืองหรือแม้กระทั่งศิลปะวัฒนธรรม ที่เรามีความผูกพันกันมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษแล้วนะคะ ก็ทำให้การประสานงานต่างๆ อย่างสอดคล้องกัน แล้วก็ยิ่งโดยเฉพาะยุคสมัยปัจจุบันนั้นนะคะปัจจุบันนี้ประเทศจีนก็กลับมามีบทบาทในเวทีโลกอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ถือว่าเป็นหัวจักรใหญ่ในการที่จะเป็นผู้นำทางเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ สำหรับความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนนั้นดิฉันก็มีความรู้สึกภูมิใจค่ะ แล้วก็ตัวเองในฐานะรัฐบาลก็ได้มีโอกาสได้ไปเยือนประเทศจีนเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ได้รับการต้อนรับจากรัฐบาลจีนเป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็ได้มีโอกาสได้ ท่านรองประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็ได้มาเยือนเมืองไทยด้วยนั่นก็เป็นสิ่งที่ตอกย้ำว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนนั้นเรามีมาแต่ยาวนานนั่นก็แสดงว่าทุกท่านนั้นที่เราได้ร่วมกันทำงานนั้นก็มีความสัมพันธ์ตั้งแต่สมัยเชื้อสาย จีนมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วนะคะก็เรียนว่าดิฉันเองก็มีเชื้อสายจีนด้วยเช่นกันค่ะ แล้วก็จะเห็นว่าการค้าระหว่างไทยจีนนะคะก็มีความความเจริญพัฒนารุดหน้าขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยังมีคนไทยเชื้อสายจีนหลายท่านที่อยู่ในห้องนี้ที่มีส่วนสำคัญในการพัฒนาความก้าวหน้าแล้วก็ความมั่งคั่งให้กับลูกหลานก็ถือว่าทุกท่านนั้นเป็นที่เป็นผู้ที่มีบทบาทจริงๆแล้วก็เราก็หวังว่าเพื่อความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นอันนี้นะคะเราก็จะมีโอกาสในการที่จะได้ทำการค้าการลงทุนต่างๆมากมายทั้ง บริษัทไทยไปลงทุนที่ประเทศจีนหรือจีนมาลงทุนที่ประเทศไทยที่จะเกิดขึ้นนะคะซึ่งก็เป็นนโยบายแล้วก็ความสัมพันธ์ที่ทางรัฐบาลไทยและรัฐบาลจีนก็ได้มีความสัมพันธ์ที่เราได้มีการตกลง เอ็ม โอ ยู ในการพัฒนาการค้าการลงทุนระหว่างกันให้เพิ่มขึ้นทุกปีแต่ดิฉันเชื่อว่าการตั้งเป้าเหล่านี้จะไม่มีความหมายถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนและจากทุกท่านในที่นี้ที่ร่วมกันในการที่จะ สร้างความสัมพันธ์อันดีแล้วก็การขยายการค้าการลงทุนนะคะแล้วก็นอกจากนั้นรัฐบาลเองก็ยังให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ระหว่างทุกมิติตั้งแต่ระดับของผู้นำต่อผู้นำนะคะแลกเปลี่ยนการเยือนอย่างต่อเนื่องแล้วก็รวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างเอกชนกับเอกชนและสุดท้ายก็ความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนที่เรามีกันมาแต่ยาวนานนั้นดิฉันก็อยากเห็นความสัมพันธ์นี้ที่เป็นพี่น้องกันอย่างสืบเนื่องยาวนานแล้วก็รวมถึงขณะนี้รัฐบาลก็ได้ร่วมกันนะคะกับทางรัฐบาลจีนในการที่จะร่วมกันส่งเสริมวัฒนธรรมไทยจีนให้แน่นแฟ้นขึ้นแล้วก็รวมถึงการรักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรมอันดีงามที่จะสืบทอดไปยังลูกหลานไทยเชื้อสายจีนด้วยเช่นกันค่ะก็หวังว่าการทำงานต่างๆเหล่านี้คงจะได้มีการทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็ในส่วนของรัฐบาลเองก็ยืนยันค่ะที่จะทำงานร่วมกับทางสมาคมอย่างใกล้ชิดและร่วมกันในการสนับสนุนความสัมพันธ์ระหว่างการค้าของไทยจีนแล้วก็ความสัมพันธ์ในทุกๆมิติระหว่างประเทศไทยกับประเทศจีนเช่นกันค่ะแล้วก็ในโอกาสนี้นะคะดิฉันเองก็ขอโอกาสนี้อวยพรให้คณะกรรมการสมาคมการค้าและอุตสาหกรรมไทยรวมถึงท่านสมาชิกทุกท่านนะคะและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนั้นประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในสิ่งที่หวังไว้แล้วก็รวมถึงมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็เราจะได้ร่วมกันในการพัฒนาร่วมกับสมาคมแล้วก็ประเทศไทยของเรานั้นให้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะรวมถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยจีนค่ะขอบคุณ
ขอบคุณพระท่านนายกรัฐมนตรีครับขอเชิญพระท่านนายกรัฐมนตรีด้านกลางเวทีนะครับเพื่อรับข ที่ระลึกจากท่านนายกสมาคมนะครับท่านสราวุธเตชะอุบลนะครับต้องขอขอบคุณพระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่เกียรติมาเป็นประธาน
Thì chúng ta
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรประธานพิธีนะครับ